สวัสดีครับ วันนี้เราพากันมารู้จักพลังงานแสงอาทิตย์โซล่าเซลล์ในการใช้งาน ปั๊มของผมเป็นปั๊ม 48 โวลต์ แผง 380 ดูการใช้งานนะครับ ต่อตรงเลย ปั๊มก็เริ่มทำงาน ช่วยเขย่าสักหน่อยสาย ปั๊มมันจะพับ ดูดน้ำขึ้นจากคลอง ความลาดชันน่าจะประมาณ 4 เมตร น้ำเต็มท่อแล้วครับ ขึ้นที่สูงส่งน้ำไกล ชุดนี้ส่ง 100 เมตร ท่อสายส่ง 2 นิ้ว พามาชมแผง แผงนี้ 380 วัตต์ ตัวนี้ 400 วัตต์ ความลาดชันของคลอง พื้นที่ห่างไกลจากไฟฟ้า ใช้งานสะดวก สายส่งครับ 100 เมตร ตอนนี้เวลา 7:34 นาที ท่อส่งเขาก็เต็มแล้วครับ สายส่ง ขอบคุณครับที่รับชม